สวัสดีทุกคนผม KeRO Top สิบ นะครับ ทะเลเป็นสถานที่ทางธรรมชาติที่สวยงามมากๆ ไม่แพ้กับภูเขา ซึ่งเป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวนิยมมาพักร้อนกันเป็นอย่างมาก ซึ่งในประเทศไทยนั้นเป็นประเทศหนึ่งที่ติดทะเลในช่วงของภาคตะวันออก ภาคกลางตอนใต้และภาคใต้ของประเทศไทย ซึ่งทะเลในประเทศไทยนั้นก็มีความสวยงามมากๆ จนเป็นแหล่งของนักท่องเที่ยวทั้งไทยต่างชาติ บางทะเลของไทย มีความสวยงามจนติดอันดับโลกเลยทีเดียว และในคลิปนี้ก็คือ เก้า ทะเลที่สวยที่สุดในประเทศไทย จะมีอะไรบ้างไปชมพร้อมกันนะครับ อันดับที่ เก้า เกาะหมาก เกาะหมากเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ยังคงความงดงามตามธรรมชาติท่ามกลางท้องทะเลในทะเลฝั่งอ่าวไทยไว้ได้อย่างครบถ้วน มีพื้นที่กว้างใหญ่เป็นอันดับสาม รองมาจากเกาะช้างและเกาะกูดจังหวัดตราด เกาะหมากมีลักษณะคล้ายๆรูปดาวสี่แฉก มีพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ราบลุ่มสวนมะพร้าว ชาวบ้านที่อยู่อาศัยในพื้นที่นี้ประกอบอาชีพสวนมะพร้าวและสวนยางพารา บริเวณชายหาดมีความสวยงามตลอดแนว โอบล้อมด้วยน้ำทะเลใสสะอาด อีกทั้งหมู่เกาะใกล้ๆ ยังมีปะการังหลากหลายสายพันธุ์ที่สวยงามเหมาะแก่การที่นักท่องเที่ยวควรมาเยี่ยมชม บรรยากาศโดยรอบเกาะเงียบสงบ แต่ก็ยังคงไม่ไร้ซึ่งความสะดวกสบาย ซึ่งผมเองก็อยากลองไปดูบ้างนะ แต่เพียงแค่ผมไม่มีเวลาเท่านั้นแหละ อันดับที่แปด เกาะไข่นอก หากจะเอ่ยถึงเกาะไข่ในประเทศไทยนั้นมีอยู่หลายแห่งที่อาจมีชื่อเรียกซ้ำกัน นั่นก็เป็นเพราะว่าเกาะทุกเกาะในบริเวณเกาะอันดามันนั้นมีลักษณะคล้ายรูปไข่ดาว แต่เกาะไข่ดาวที่มีความสวยงามและควรค่าแก่การเดินทางไปเที่ยวมีอยู่สองเกาะได้แก่เกาะไข่ตะรุเตาจังหวัดสตูล และเกาะไข่จังหวัดพังงา โดยเกาะไข่ที่ตั้งอยู่ในจังหวัดพังงานั้นมีขนาดเล็กที่อยู่ในอันดับแปดนี้อยู่ในพื้นที่ของอ่าวพังงา มีอยู่ด้วยกันสามเกาะคือเกาะไข่ใน เกาะไข่นอก และเกาะไข่นุ้ย โดยในปัจจุบันนักท่องเที่ยวสามารถเดินทางไปพักผ่อน รับลมทะเล ดำน้ำดูปะการังได้เฉพาะสามเกาะนี้เท่านั้น แต่ที่เราขอแนะนำเป็นพิเศษ อยากให้นักท่องเที่ยวได้ไปสัมผัสมากที่สุดคือเกาะไข่นอก เพราะเป็นเกาะที่มีความสวยงามทางธรรมชาติ มีหาดทรายสีขาว น้ำทะเลใส มองเห็นเหล่าปลาได้สวยงามได้หลากหลายชนิด บริเวณด้านหน้าของเกาะนั้นมีชายหาดที่เป็นหาดทรายขาวบริสุทธิ์เหมาะแก่การนอนอาบแดด สามารถลงไปเล่นน้ำทะเลได้ แต่ต้องระมัดระวังคลื่นลมแรงบ้างในบางวัน ควรลงเล่นน้ำในฝั่งที่คลื่นสงบ อีกทั้งบนเกาะยังมีร้านอาหารและเครื่องดื่มง่ายๆ ไว้คอยบริการนักท่องเที่ยวอย่างครบครันอีกด้วย อันดับที่เจ็ด เกาะห้อง เกาะห้องตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติธารโบกขรณี จังหวัดกระบี่ เรียกอีกชื่อหนึ่งได้ว่าเกาะเหลาบีเละ เป็นเกาะที่มีบรรยากาศโดยรอบที่สวยงาม โอบล้อมด้วยผืนน้ำทะเลสีคราม อุดมไปด้วยเหล่ากะลังปังหาและปะการังที่อยู่ไม่ไกลจากชายหาดมากนะ จุดที่เหมาะแก่การเดินทางมาพักผ่อนคืออ่าวบีเละ เป็นอ่าวที่มีลักษณะเป็นหาดทรายโค้ง รูปนกบิน มีน้ำทะเลเป็นสีเขียวมรกต มองเห็นฝูงปลาเล็กๆแหวกว่ายอยู่ในผืนน้ำส่วนกิจกรรมที่แนะนำสำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาที่นี่คือ การพายเรือคายักและการดำน้ำดูปะการังน้ำตื้น นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่สวยงามติดอันดับหนึ่งในสิบของโลก ที่นักท่องเที่ยวควรเดินทางมาพักผ่อน ซึ่งผมก็อยากลองไปบ้างเลยนะฮะ แต่เราก็ไม่มีเวลาที่จะไปเนาะ ก็อยากลองไปดูบ้างแหละเนาะ อันดับที่หก เกาะราชา เกาะราชาตั้งอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองภูเก็ตมากนะ สามารถแอ่งสามารถแบ่งออกได้เป็นสองเกาะ คือเกาะราชาใหญ่และเกาะราชาน้อย ที่ตั้งอยู่กันห่างเพียงแค่ หก กิโลเมตร มีธรรมชาติที่สมบูรณ์ โดยทางทิศตะวันตกของเกาะมีหาดทรายที่อยู่ระหว่างหุบเขา มีลักษณะคล้ายเกือกม้า เรียกว่าอ่าวปะตก บริเวณชายหาดบนเกาะมีทรายละเอียดขาวสะอาด ทะเลน้ำใส มีพื้นที่ราบแล้วเนินเขาที่มีความสูงไม่มากนักชาวบ้านที่อยู่อาศัยบนเกาะราชาใหญ่นั้นมีประมาณ สิบหก ครอบครัว ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำสวนมะพร้าวและสวนผลไม้ ส่วนพื้นที่ราบที่อยู่ติดทะเล ชาวบ้านรวมถึงนักลงทุนได้พัฒนาบางส่วนเป็นที่พักและร้านอาหารสำหรับนักท่องเที่ยว ใครที่ยังไม่เคยมา อยากให้ลองมาสัมผัสความสวยงามของเกาะที่นี้ นอกจากนั้นรอบๆเกาะยังมีชายหาดเล็กๆอยู่หลายแห่ง เป็นบรรยากาศชิลๆเหมาะแก่การมาพักผ่อนรับลมทะเลได้อย่างมาก อันดับห้า อุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธารา หมู่เกาะพีพี อุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธารา หมู่เกาะพีพี ตั้งอยู่ในจังหวัดกระบี่ มีพื้นที่ส่วนใหญ่ครอบคลุมบริเวณทะเลอันดามัน ด้านทิศตะวันตกของภาคใต้ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวในตำนานในยุคบุกเบิกของการเดินทางมาเที่ยวทะเลเลยทีเดียว นับเป็นอีกหนึ่งอุทยานแห่งชาติที่มีความสวยงามตามธรรมชาติ อีกทั้งรอบๆเกาะยังอุดมไปด้วยหมู่เกาะปะการังกะลังปังหา และมีทิวทัศน์ใต้ทะเลที่สวยงามแปลกตา มีเอกลักษณ์ทางธรรมชาติที่โดดเด่น คือภูเขาหินที่มีหน้าผาเป็นชั้นๆ มีถ้ำที่สวยงาม ตลอดจนชายหาดทอดยาวขาวสะอาด รวมไปถึงสุสานหอย ที่นักท่องเที่ยวให้ความนิยมเดินทางไปเที่ยวชมเป็นจำนวนมาก อันดับที่สี่ อุทยานแห่งชาติตะรุเตา อุทยานแห่งชาติตะรุเตา ซึ่งคำว่าตะรุเตาเพี้ยนมาจากคำว่าตาโลกเตา ในภาษามาลายูมีความหมายว่ามีอ่าวมาก อุทยานแห่งชาติตะรุเตา ตั้งอยู่ในฝั่งทะเลอันดามัน บริเวณช่องแคบมะละกา แถบมหาสมุทรอินเดีย ในท้องที่ของจังหวัดสตูล โดยทางใต้ของอุทยานแห่งชาติ อยู่ห่างจากชายแดนไทยมาเลเซียเพียงแค่ สี่จุดแปด กิโลเมตร นับว่าสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ใฝ่ฝันของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่อยากเดินทางมาพักผ่อน ชื่นชมธรรมชาติ ที่นี่เป็นศูนย์รวมของความสวยงามของธรรมชาติได้อย่างสร้างสรรค์ ทั้งบนเกาะและในน้ำ มีผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์ เป็นที่อาศัยของสัตว์นานาชนิด อีกทั้งใต้สมุทรก็ยังอุดมไปด้วยหมู่เกาะปะการังที่มีสีสันสวยสดจนเป็นที่กล่าวขานไปทั่วโลก อุทยานแห่งชาติเกาะตะรุเตาประกอบไปด้วยเกาะน้อยใหญ่กว่า ห้าสิบเอ็ด เกาะ ว่ากันว่าบนเกาะตะรุเตายังเคยเป็นทัณฑสถานอีกด้วย ถ้าใครอยากมาสัมผัสหรืออยากศึกษาประวัติศาสตร์ความเป็นมาก็เดินทางมาที่นี่ได้ คุ้มซะยิ่งกว่าคุ้ม เพราะมาที่เดียวเที่ยวได้ทุกเกาะเลยนะจ๊ะ อันดับที่สาม เกาะตาชัย เกาะตาชัย ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของหมู่เกาะสิมิลัน ไม่ไกลจากหมู่เกาะสุรินทร์มากนะ นับว่าเป็นเกาะที่สิบที่ถูกค้นพบมาได้สักพัก แต่เพิ่งจะถูกผนวกรวมกับหมู่เกาะสิมิลัน แล้วเปิดให้นักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาพักผ่อน เดินชมธรรมชาติที่สวยงามมาได้ สามสี่ ปีแล้ว เหตุผลที่ชื่อเกาะตาชัย นั่นก็เป็นเพราะว่าเป็นการตั้งตามชื่อของบุคคลที่ค้นพบเกาะนี้เป็นคนแรก เกาะตาชัยเปิดให้นักท่องเที่ยวได้เดินทางในแบบไปเช้าเย็นกลับได้เพียงอย่างเดียว โดยจะมีช่วงเปิดปิดเกาะเพื่อให้ธรรมชาติได้ฟื้นฟูสำหรับช่วงที่เกาะตาชัยจะงดงามที่สุด คือ ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนเมษายน หลังจากนั้นก็จะทำการปิดเกาะเป็นเวลา หก เดือน ก่อนเปิดให้นักท่องเที่ยวได้เดินทางเข้ามาชื่นชมความสวยงามอีกครั้ง จุดเด่นที่ทำให้ใครต่อใครต่างก็อยากเดินทางมาเกาะตาชัยก็คือ มีชายหาดที่มีทรายขาวเม็ดละเอียดเนียนนุ่มทอดตัวยาวขนานไปกับพื้นที่น้ำที่มีระยะทางประมาณ เจ็ดร้อย เมตร รวมถึงเกาะยังมีกิจกรรมเดินป่า เข้าไปดูปูไก่ ปูน้ำจืดที่ชอบอยู่อาศัยตามธารน้ำ เวลาร้องจะมีเสียงคล้ายไก่ ออกหากินตอนคืน รวมถึงกิจกรรมดำน้ำ ดูปะการังก็น่าสนใจเช่นเดียวกัน อันดับที่สอง หมู่เกาะสุรินทร์ อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์ถูกค้นพบโดยพญาสุรินทราชา เทสาเมืองภูเก็ต เมื่อคราวที่ท่านเดินทางมาสำรวจทะเลฝั่งอันดามันจังหวัดพังงา ทั้งยังเป็นผู้ตั้งชื่อให้กับหมู่เกาะนี้ด้วย อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์มีพื้นที่เป็นป่าสงวน เป็นหมู่เกาะที่อยู่ในชายฝั่งทะเลอันดามัน ซึ่งอยู่ติดกับชายแดนประเทศพม่า มีทิวทัศน์ทางทะเลที่สวยงาม เต็มไปด้วยหมู่ปะการัง และมีสภาพป่าที่อุดมสมบูรณ์ มีหาดทรายสีขาวสะอาดมากไปมากไปด้วยนกนานาชนิด รวมถึงยังได้ชื่อว่าเป็นแหล่งดำน้ำน้ำตื้นที่มีความสวยงามที่สุดในประเทศ พอได้ดำลงไปสัมผัสกับโลกใต้สมุทร คุณจะพบกับปะการังเขากวางที่ยาวที่สุดลูกหูลูกตา มีความงดงามเกินคำบรรยาย อยากให้มาลองสัมผัสเรื่องราวต่างๆ เหล่านี้ด้วยตนเอง หากใครจะมาเที่ยวที่นี่ แนะนำให้มาอยู่ค้างคืนสัก สามวันสองคืน เพราะที่นี่มีจุดดำน้ำหลากหลาย รวมวิวรอบชายหาดก็งดงามจนอยากเก็บภาพเอาไว้ทั้งหมด รับรองว่ามาที่นี่แล้วจะได้ความประทับใจกลับไปอย่างแน่นอน อันดับที่หนึ่ง หมู่เกาะสิมิลัน อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสิมิลัน ตั้งอยู่ในจังหวัดพังงา อำเภอท้ายเหมือง ชาวบ้านที่อยู่อาศัยบริเวณแถบบริเวณนี้ หรือแม้แต่นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาสัมผัสเอง ต่างก็เปรียบเปรยว่าที่นี่เหมือนสวงสวรรค์ใต้สมุทรที่อุดมไปด้วยสิ่งมีชีวิตใต้น้ำหลากหลายสายพันธุ์ ไม่ว่าจะเป็นหมู่ปะการัง หรือหมู่ปลาหลากสีสันน้อยใหญ่ มีน้ำทะเลใสราวกับกระจก พอมองภาพกว้างๆ แล้วนึกว่าเรือลอยได้ เหมือนบริเวณชายหาด ยังมีหาดทราย สีขาวนวลเนียน น่าเดินลุย รับลมทะเลเป็นอย่างมาก อีกทั้งที่นี่ยังมีชื่อเสียงในเรื่องของแหล่งน้ำลึกที่สวยงาม ติดอันดับหนึ่งในสิบของโลกเลยทีเดียว แนะนำว่าถ้าใครจะเดินทางมาที่นี่ อย่าให้มาอยู่สักสามวันสองคืน รับรองว่าจุใจแน่นอน ทั้งดำน้ำ ทั้งดูทัศนียภาพธรรมชาติรอบๆที่สวย น่าเต็มอิ่มจนไม่อยากกลับไปเลยทีเดียวล่ะ เป็นยังไงกันบ้างกับ เก้า ทะเลที่สวยที่สุดในประเทศไทย หากผิดพลาดประการใด ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งให้กับช่อง KeRO Top สิบ ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องลาตัวไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ